ครับผม
ถ้ามันเป็นบ้านผมผมก็ไม่ชวนครับ ยิ่งเป็นบ้านอายุธ
อันนี้ต้องโทษพี่แจ็คกี้
เอา
เพราะแกเป็นคนไม่ชวน
เฮ้ยมึงบอกไว้เหรอ
แกบอกว่าแกถ้าชวนมาต้องแจก แกไม่อยากแจกซอง
อ๋อใช่ แกไม่อยากให้ไปโผล่ในงานแต่งแก
ครับผม
เอ๊ะสักครั้งมันจะรู้ไหมนะ
ครับผม
พี่เจเคเขารังเกียจ
ครับ
เออนะ
เขารักกันเบื้องหลังก็รักกันเปล่า
เออจริงเว้ย
เขาอาจจะไปคุยกันสองคนไปแจกกันต่างหาก
โดยที่เราไม่รู้เรื่องอะไร
โดยที่เราไม่รู้เรื่อง
แต่ก็คล้ายๆสจเหมือนกันนะที่ไปเที่ยวที่เจเค
อ่าอ่า ครับผม
นะครั้งหนึ่งแจกซอง
อ่า นั่นแหละฮะ แบ่ง
เด็ก
แบ่งนี่ก็พอกัน
ที่เจเคพูดเลยนะ
นะ เออนาชาติหนึ่งเจอก็ไปอีกครั้งแล้วแจกซองงานแต่งแค่นั้นแหละพอครับผม
แจกซอง สุด
สวรรณเขตใหญ่มากผับเยอะทำทัวร์ไปไม่เฮีย จริงๆสปปลาวผมก็อยากไปมากนะจริงๆผมอยากไปประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยชิลสุดแล้วสบาย
ๆผมก็อยาก ใช่ ใช่ใช่ใช่ผมอยากไปมากกัมพูชาลาวพม่า
อืม ตอนนี้กำลังลุ้นปอยเปตเนี่ย
เวียดนาม